สวัสดีค่ะ มิมฮุนไดนีโอตากสินนะคะ วันนี้มิมจะมาพูดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ค่ะ ค่ะ การจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีเป็นแบบบุคคลและก็นิติบุคคลค่ะ กรณีที่ 1 ค่ะ แบบบุคคล สัญชาติไทย อายุ 20-60 ปีนับถึงวันที่ทำสัญญานะคะ เอกสารที่จะต้องใช้ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือนเดือนล่าสุด และ statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะสำหรับลูกค้าที่ประกอบอาชีพค้าขายนะคะ เอกสารที่จะต้องใช้ก็จะมีหนังสือจดทะเบียนการค้าค่ะ สัญญาเช่าที่ ใบเสร็จ ใบวางบิลต่างๆ ที่ลูกค้ามีก็ได้ค่ะ กรณีที่ 2 ค่ะ แบบนิติบุคคล คุณสมบัติต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนและประกอบกิจการในไทย เอกสารที่จะต้องใช้ สำเนาหนังสือรับรองจดทะเบียนนิติบุคคลอายุไม่เกิน 3 เดือน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านกรรมการที่มีอำนาจในการลงนาม และสุดท้ายค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือน สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Hyundai Neo นะคะ ยังไงวันนี้เมมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิป Hyundai Neo ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ